มาพี่น้องเก็บเห็ดดำคลิปนี้ เห็ดดำออกคักคักพี่น้อง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่หั่น เบิ่ง เอาไปหมกกะแซ่บเด้อพี่น้อง คือเห็ดปวกน้อยบ้านเฮาแหละ ขายาว มันขึ้นกับหญ้า อันนี้ เบิ่งแหน่ งาม อันนี้ดงเห็ดเด้อพี่น้องนี่ ดงเห็ด เขาเอิ้นตักคานตาแหลน นี่ ตักคานตาแหลนเด้อพี่น้อง โอ้ย คันมีกรรไกรมา มาหนีบกึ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 บเอาพี่น้อง มันจั่งบ่เปื้อนเนาะ นี่ มื้อนี้มาสะใจคักเด้อ <laughs> ได้เก็บเห็ดมื้อนี้ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าสิพาพี่น้องเข้าป่าเห็ดคอยูหวาน เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง มันกำลังขึ้น คันอีก 2 อาทิตย์มาพอดี อันนี้คือเห็ดเด้อพี่น้อง แม่นหมดเลยนะ เป็นพืชเลย กินได้ บ่เบื่อเด้อพี่น้อง <coughs> ดอกใหญ่ ดอกแก่มันก็สิบ่เอา เอาแต่ดอกน้อยๆ ขายาวๆ ข้อยมาเก็บเห็ดดำกันเฒ่าหลายหลาย มาเบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่ง อันนี้มันเฒ่าแล้ว
สวดแล้ว คันหม่องนี้ออกหม่องอื่นต้องสวด ป๊าด เห็ดดำ
แม่น
พี่ พี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ว้าย เบิ่งเนี่ย
คักเนาะ เบิ่งแหน่ เก็บเอาแต่ดอกอันอวบๆ มันนะเฒ่า ดอกอ่อนมันน่ะ นี่ได้ละ
อ่ะ เจ้านั่นติ เออ เก็บแต่นี่คั่น
เออ เก็บเอา
ไปผัดกะเพรา
แม่น
เนี่ย
ไปเก็บกะเพราเด้อเฒ่า พอได้ผัดอยู่
แซ่บเด้นี่
เอาดอกตุ่มๆ มัน
เอาไปผัดกะเพรานี่แซ่บนี่มาก เนียน
มันงาม ขามันงาม ป๊าด ดงเห็ด ดงเห็ดพี่น้องพุ้น แม่นเมิดเลย <coughs> มีกรรไกรมาหนีบเนาะเฒ่า ข้อยก็มัดผัดคือกันเด้ แม่น
น้านี่มักยาน เอ้ย แล้วมักกินดิน
ไอ้นิดแต่ก่อนมันก็มาเก็บแต่อันนี้แหละให้ผัวมัน
มันก็ได้คือหยัง ถ่ายวิดีโอคลิปไปนำ
นี่เด้ เออ ถ่ายพุ้น โอ้ย งามคัก ข้อยเอาไปเฮ็ดส้มเห็ดก็แซ่บเด้อเฒ่า เฮ็ดส้ม <coughs> โอ้ งามคักเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็ได้แกงหนึ่งแล้ว แบ่งเฒ่ายาไปแกงนำ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งจักหน่อย โอ้ย เห็ดดำ เห็ดดำเยอะมากเลยนะคะ ป่าที่นั่งรถเมล์มา อีหนู เห็ดดำสวยมากเลยค่ะ เพราะอย่าหวานกับสวดขี้ดินออก มาเด้อ มาเก็บเห็ดดำ ภาวนามีแต่ขาใหญ่ๆ เบิ่ง
แม่น
จกเอาเด้อ อ่ะ นั่นละ แจ้งข่าวให้ฮู้ โอเค
ผู้ใด แม่นเฮ็ด
โหลดเฮ็ดงาน
บ่สะออนติ
สะออนโพด แสดงว่าบ่ค่อยอินเลิฟ คันอินเลิฟนี่เก็บไปให้พ่อใหญ่ มันน่ะ
มันน่ะเก็บไปให้บักอ้วนอยู่เฮือนมันเด้
อ้วนกินดิน
เอ้ย มันก็ผัดกินคืออันเห็ดคันตะแลนตัว
อุ้ย
เออ อีหลีตัวเฒ่าหอม แซ่บคือกัน รสชาติเดียวกันเลยแหละ
ตอนนี้เจ้าจะว่ามันหน่อยเด้อ อ้าย ตอนนี้เบิ่งเนี่ย โอ้ย ตาย ตาย ตาย
มันบ่ได้หน่อยเด้อ พุ้นข้างบนแฮงหลาย
แล้วมันหลายแท้ มันสิไปเป็นมีแต่ดอกใหญ่ๆ ตาย
อย่าสิไปเอาดอกใหญ่มัน เอาดอกตูมมัน
ค่อยปลาสาวของเฮา
พุ้นน่ะ มันสิอึดบ่พุ้น ขึ้นไปเทิงๆ แฮงหลาย
นั่งนำกัน <laughs> อยู่นี่มาถ่ายเอาพี่ โอ้ย มาม่วนแต่มา
ถ่ายเพื่อนสาว
แต่ได้มาได้เห็ดดำ
เจ้าก็เอาดอกเฒ่าแท้เฒ่า
ไม่ ข้อยกินสิ ข้อยบ่มักดอกน้อย
เออ พุ้น
ข้อยบ่มักเด้อดอกน้อยๆ ข้อยมักจังซี่
ข้อยละมักอันดอกตูม
อีนี่แกงใส่น้ำไม่ส้มกะคักเด้นี่
แม่น
นี่ นี่
อีหยัง
นี่ อีนี่
โอ้ย กินบ่เป็น บ่เอา
กระเดียน
มันแม่นอยู่บ่ ขี้กระเดียน
ได้แนวเล่นละป๊าด เท่านี้จะบ่เอาติเท่าๆ สิ
บ่
ไอ้เท่าอันนี้แหม
เก็บดอก ดอกอันมัน ดอก
โอ้ย บ่ได้แนวกินให้ญาติเขาเลยต้นนี้ คุกเข้าเลยเด้ เอาเด้อน่ะ แนวอันสันบ่เอา มักดอกใหญ่ๆ สิ
พูน พูน ดอกใหญ่ทั้งพูนเฒ่า พูน พูน นี่ ขึ้นไปทั้งพูน พูน พูน บักงามหนึ่ง
ป๊าด คือเป็นสั้น
ข้อยบ่เอาเด้อดอกใหญ่
เฮ้ย
ก็เอาดอกน้อยๆ เทาๆ เด้อ บ่งามบ่ พี่น้องเอ้ย
สิข้อยเอาอยู่นี่ ข้อยเก็บไว้กิน ข้อยมัก ผัดกะเพราสิ ข้อยอย่า
โอ้ แต่แม่นเอาเฒ่า โอ้ย
ไว้ข้อยมักแห้งๆ สิละแซ่บ เก็บไปให้อ้ายข้อย ห่วงแต่ผู้บ่าว ห่วงแต่
พี่ ขึ้นไปตั้งเทิงมีแต่ดอกงาม
ห่วงแต่อ้ายกอบขึ้นมาเอาเห็ด
เขาสิมาจากโมงบ่นัดเขา
2 ทุ่ม
เออ ไปห่วงหยังพุ่น ตั้ง 2 ทุ่ม โอ้ เก็บม่วนคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
เอาคือม่วนแท้ งามแท้ เออ เห็ดคนบ่เอาเห็ด
<laughs>
เก็บเห็ดคือยิงแท้
เก็บเห็ดพออือลืดอาลาดได้ เก็บเห็ดมือเดียวถ่ายคลิปนำ สิไปลงยูทูบมื้อแลง
ถ่ายโพสต์ลงคือกัน
อย่าฝ่าโพสต์ ไปฮอดเฮือนก่อนไปโพสต์ <laughs> มันบ่มีคนมาเก็บหรอวะช่วงนี้ เพราะว่าเขาทำงานกัน
แกจะเอากิน ข้อยเก็บเอาหมดเด้นี่
ป๊าด เฒ่าข้างบน
สาวข้อยอย่าหวาน ข้อยฟิวได้เลยเด้อ เพราะว่าข้อยอย่าหวานนี่ออกคัก
พุ่นเด้อ เจ้าหันหน้าขึ้นนะพุ่นเด้อเฒ่า พุ่น อาญะอยู่ข้างบน นี่ ขึ้นมาโลดหม่องนี้นี่ โอ้ย เป็นสัน เป็นสันอยู่เฒ่า <laughs> สะออนเห็ดแต่บาดนี่ เอาก็ยังว่าบ่เอาดอกเฒ่ามัน เอาดอกพอเฒ่าๆ ก็ยังว่า เก็บเห็ดก็บ่ได้งามได้ เก็บเห็ดมือเดียว เอาแต่ดอกอ่อนมัน <laughs> สวยเลือกได้นะ นี่มันสิอึดบ่ข้างบน เต็มอาญะ <laughs> เอาซุแนวหั่นพ่อ เห็ดขอนขาวก็ออกงามตอน โอ้ย ขาแต่มันใหญ่งาม แม่น สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะพี่น้อง